แค่นี้เองจากกรุงเทพ2 ชั่วโมง มีห้องพักด้วยนะ ควงบาร์เทนเดอร์เขาเปิดตั้งแต่10โมงเช้า แล้วก็มีดนตรีสดเขาจะลองเป็นรอบๆไปเนาะแล้วแต่กิจกรรมที่เราจะเห็น ยังไง ลองแวะมาดูกันได้ บางสะเล Of Love นะคะ อยู่แถวเกือบบางสะเลเลยนอจอมเทียนมา เป็นคาเฟ่เปิดใหม่ มีห้องพัก5ห้อง จะมีห้องใหญ่1ห้อง นี่ก็คือพระอาทิตย์ตกดินเลย ตรงตรงปังปังๆเลย นี่จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็จะมีบรรยากาศเป็นประภาคารเป็นแนวซานตาโรซาเนาะนี่ก็จะมีมุมสระว่ายน้ำ มีเป็น black bean แล้วก็มาส่วนในห้องห้องแอร์ก็มีหลังจากห้องแอร์สิ เราจะนั่งได้ประมาณสัก4โมงครึ่ง5โมง แล้วก็มีด้านบนที่เป็นดาดฟ้า บรรยากาศก็ซานตาโรซาเลย แล้วก็ถ้าเป็นวันเสาร์เนี่ยเขาก็จะมีกิจกรรมก็คือบาร์เทนเดอร์ คนก็จะมาถ่ายรูปเยอะมากเพราะว่าเป็นคาเฟ่เปิดใหม่ น่ารัก ก็คือสั่งน้ำสั่งขนมก็ได้ประมาณ 180 บาท 150 บาทอะค่ะ จะเป็นน้ำปั่นแล้วก็จะมีกล่องมีพวก packaging น่ารักน่ารัก บรรยากาศ ฝั่งนั้นก็คือไปบางสะเลเลย เลยขึ้นไปตรงบางสะเลแล้วก็คนจะมาถ่ายรูป มีมุมถ่ายรูปต่างๆ สามารถสั่งน้ำมะพร้าวปั่น ชากาแฟ เครื่องดื่มพันธุ์แล้วก็มีอาหารหลากหลาย รวมทั้งที่นี่นะคะเขาจะมีห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าให้ด้วย ห้องน้ำที่เนี่ยเขาจะมีห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าให้หนึ่งห้อง ก็คือใครชอบสายคาเฟ่กินอาหาร ไม่ค้างคืนขับรถมาประมาณ2 ชั่วโมงได้จากกรุงเทพ ลองแวะมาดูพระอาทิตย์ตกดินที่บางสะเลที่ Sea of Love กันเนาะ
I don't wanna
รัวๆไปเลยไม่เป็นไร
talk about it. How you broke my heart before I say oh my heart. If I stand all alone, in the shadow, like the color of my heart, you for the tears, but for the night, when the stars in the sky don't mean nothing to you. I don't wanna talk about you, how you broke my heart.